เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรกปีสองสี่หกเจ็ด สภาพสวยเนื้อทองแดงครับ หลังยันสี่นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับหลังยันสี่ปีสองสี่ หกเจ็ดนะครับรุ่นแรก สภาพสวยนะครับน่าใช้ผิวตึง ตึงแล้วก็คมนะครับ ที่เขาเรียกยันสีกันนะครับ มีพระคุณทางด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีนะครับป้องกันคุณไสยนะครับ ขอขอบคุณครับ